ครับสวัสดีครับ หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเอ่อ เรามีโอกาสได้กลับมาเปิดลานใหม่แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเด็กที่ลงมาหัดเล่นกับผมแล้วก็เยอะขึ้นทุกวันนี้ ต้องยอมรับนะครับว่าผู้ปกครองหลายท่าน เคยพา ลูกๆที่อยากจะเล่นไปเล่น ในแต่ละที่ก็มีปัญหาเรื่องของการฝึกสอนเพราะว่าด้วยด้วยเด็กที่เล็กมากๆเนี่ยนะครับเขา ยังไม่ค่อยจะเข้าใจในเรื่องของเอ่อคำสั่งเรื่องของเทคนิคต่างๆ ปัญหาของเขาก็คือปัญหาที่เขาจะไม่มีสมาธิที่จดจ่อกับในบางสิ่ง เรามีหน้าที่ที่ทำต้องทำให้เขาจดจ่อกับบางสิ่งเพราะฉะนั้นนับวันลานโรลเลอร์เบลด ที่เดอะสแควร์บางใหญ่ ของผมนับวันเด็กจะเล็กลงเล็กลงแต่ตอนนี้ยอมรับนะครับแล้วก็ดีใจครับที่ผู้ปกครองพอพาน้องมาแล้วถามว่าครูครับ หัดให้ได้ไหมครับครูครับดูแลได้ไหมครับซึ่งผมเองผมก็จะบอกกับพ่อแม่เด็กเสมอนะครับว่าถ้าเด็กล้มมากเด็กล้มเป็นมีคนดูแลเขาจะสนุกแล้วก็เขาจะมีความสุขแล้วพอเขามีความสุขได้ผมก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขครับกับการที่ได้พาเขามาพามานะครับ เด็กคนต้องมีความสุขพ่อแม่ก็ต้องมีความสุขพามาครับผมไม่เบื่อนะครับกับการที่สอนเด็กแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆเลยครับกับบริษัท SuperSiamSport เด็กเล็กมีรองเท้าเริ่มตั้งแต่เบอร์ยี่สิบแปดเซนลูกคุณอยู่ในระหว่างอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ยครับรองเท้ากลุ่มนี้มีให้แล้ว มาซื้อคอร์สจากผม สิบครั้ง ผมคิดไม่เกิน สองพัน แล้วคุณรับรองเท้าไปหนึ่งคู่พร้อมกับการที่ผมดูแลลูกคุณผมเชื่อว่าลูกคุณผมสอนไม่เกินสามครั้งเขาวิ่งเล่นวิ่งไล่กวด เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในลานอย่างมีความสุขได้ครับ เชิญเลยนะครับที่ห้างเดอะสแควร์ชั้นสี่หรืออีกที่หนึ่งครับคุณเข้าไปในเพจของบริษัท SuperSiamSport ติดต่อได้เลยนะครับเราทำกีฬาเราทำเพื่อกีฬาครับไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจรักที่จะทำแล้วก็ตั้งใจที่จะทำครับ